ก็ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GOGAMER และวันนี้ผมจะมาแนะนำ channel เพื่อน ที่จิมทำไปแล้วคลิปหนึ่ง คลิปทำแล้วสองคลิปแหละ คลิปแรก ผม ยังไงวะ ผมลืมว่าผมตั้งไว้สิบนาที กูเสือกพูดยาวยี่สิบกว่านาที มันก็เลยนะไม่เอาเอาใหม่ คลิปที่สอง กูลืมเปิดไมค์ กูเลยไม่เอาเอาใหม่อีกทีหนึ่งคือคลิปนี้ และคลิปนี้ผมเปิดไปยังวะ เปิดเรียบร้อย แล้วก็ โอ้ย ไม่สบายหายใจไม่ออกก็ที วันนี้ผมมาแนะนำ channel เพื่อนครับ แล้วก็ทดสอบไมค์ใหม่ด้วย ก็ไปดูวิดีโอเหมือนกัน มันชื่อว่า channel KillerMask KillerMask อ่า อะไรของมันไม่รู้เนี่ย เกมเมอร์เกมเมอร์เนี่ย ผมจะมาแนว แนะนำ channel สอง channel นะที่เป็นเพื่อนผมนะ สามดีกว่าอีกคนนึงแต่ว่าอีกคนนึงมันไม่มันไม่ค่อยมีคลิปหรอก โอ้ย คลิปนี้ก็จะมีคลิปหนึ่งที่มีผมอยู่ด้วยคือคลิปนี้ผมเปิดให้ดูเลยเป็นคลิปใหม่ครับเป็นเล่นเซิร์ฟกับมันแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโบ๊ท ไอ้โพสโพสเพื่อนของไอเนี่ยแหละ อ้าว โทษทีครับลืม ลืม ลืมเอ้าเหี้ย มั่วใหญ่แล้วกูทีนี้
อืม
ลืมเปิดเสียงตรงนี้
โอ้ Enderman
เข้ามาเลย
เซิร์ฟแรกเซิร์ฟแรก
มีแค่สองร้อยคอนอะ
คอน
สอง
โอ้โฟนมีแค่ศูนย์คอนเอง
กู สองร้อยสามสิบคนแล้วกู มึงได้กี่คนมิน
สองร้อยหกสิบ
โฟนมีตั้งศูนย์คอน
โทษครับเสียงเบาๆโง่ๆเมื่อกี้ก็เสียงผมเอง อ่าเสียงผมเองนะเสียงเบาๆโง่ๆเมื่อกี้ก็เสียงนี่แหละแต่แค่ผมตอนนี้ผมไม่สบายเสียงเลยเปลี่ยนนิดหน่อย ก็ดูต่อกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมึงเยอะกูวะ
พี่มินอยู่ไหนอ่ะ
อืม นี่ไง
นี่ไง
มินมานี่เร็ว
ฮะ ไอสัตว์แจ้ ไม่ใช่กูเด็กดู
ชิคเก้นฮิต แสดงมันต้องโหดมากแน่เลย
ไอสัตว์
ทำไก่ได้ไหม
กูได้เห็นใจกูได้เห็นไก่ไอสัตว์ตั้มไก่ ไอ้เหี้ย
ทำไก่ มึงลองทำนี่มินมึงลองทำนี่อยากเห็น
อืม
อ้าวทำไมตัวผมไม่ไม่เป็น skeleton วะ
ซ้ำไก่ซ้ำ ไก่ อ้าวไก่ไก่ไก่นี้
ไก่บอก
ขอขอขอขุดหน่อย
ไก่บอกหนีแม่ง
อืม
ตามตาม
ยังง่ายคือคนควายเผือกอุ้ยอีไก่
กูกดกูกดคลิกกูคลิกกูกด cancel ต้องรอมัน
ตาย เนี่ยร่วง
กันบรรยากาศก่อน
ไก่แม่งแม่งเล็กแต่ผิวอ่ะ
เอามันตัวเล็กแต่มันก็ผิว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่งยิง
โอ้ยไก่เวเลย
เอื้อ
อู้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  ไข่แม่งตุยตูดวะไอสัตว์
ซาร่าวิ่งเข้าไป
อุ้ยไก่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 ฆ่ากู
ช่วยใจ
ไก่โคตรโหด
อุ้ย โอ้ แหวไอสัตว์ไอโอ้โหเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
อย่าก๊อปเสียงตายพวกมาซี่
นะครับ
กูชื่อว่าโรนโวเลอร์เว้ย
อือ เอาไงไอสัตว์ไอห่าย แม่งยืนเล็งกับระยะไกลครับตอนนี้ธนูโนสโคปนะครับ
อืมไก่โดนแดกแล้วครับอร่อยเลย
โคตร อืมชิบหายเลยครับ มึงก็ไปบอกว่ามึงอยู่ไหนนะครับตอนนี้ ระวังหลัง
ก็ดูเป็นพอเป็นพิธีนะครับ เพื่อให้ไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าผม ทำเป็นไตเติ้ลให้เฉย โอเคนะ ก็ตัวผมก็เนี่ยตัวเนี้ย แดงๆเนี่ยแต่ตัวนี้อะไรเนี่ยที่ชื่อที่มันเด้าไก่ตัวแรกอะนั่นแหละ ผม ตัวไอดีผมชื่อ เอ่อโลนวอริเออร์ ก็นะ ดูอีกช่องอีกคนหนึ่งเลยดีกว่า เสียงออกไหมวะ ต้องคอยเช็คนะครับว่าเสียงออกไหม ห้าทีกว่าแล้วใช่ไหมแล้ว อัดได้แค่สิบนาทีไม่รู้วิธีเปลี่ยน กูลืมไปแล้ว ขอตัวเข้าไปในช่องผมอีกทีนึง โอ้ยหายใจไม่ออก channel คนต่อไป channel จีคุง จีคุง Gaming Channel ก็ผมจะไม่เปิดคลิปให้ดูนะเพราะว่ามันจะล่วงเลยเวลามานานมาก พอคลิปเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนานผมก็เลยเปิดให้ดูเลย ก็ครับแค่นี้แหละ มันมีแค่นี้แหละ จริงๆมันชื่อว่าเดียเออ โอ้ย ครับแต่ละคลิปมัน เสียงมันก็จะเป็นเสียงแบบ เสียงคล้ายๆผมแต่เฮี้ยกว่านิดนึง คลิปนี้ก็ในช่องนี้ผมไม่แน่ใจมีว่ามีผมไหม มันมีอยู่ในคลิปถ่ายทอดสดครับ แต่ว่า ไม่รู้มันลบเยอะยังก็ช่างหัวมันไม่เป็นไร ก็ไปดูช่องคนต่อไปเลย ฝากติดตามให้พวกนี้ด้วยนะ โอเค ช่องของฉันสิ โอ้ย ก็คนต่อไป เอ่อ Kauzin Hi-Hi Gaming เออ ไอ KillerMask Gamer เนี่ย ไอ KillerMask ไอ channel แรกเนี่ย มันชื่อว่ามินนะครับ ตัวจริงมัน เออ channel นี้มันก็ เหมือนกันเหมือนกันครับ มีทุนทรัพย์ทุกอย่างมากกว่าผม ซึ่งมันก็จะดีกว่าผม คอมกูกากากเนี้ยโหลดช้า ครับ ซึ่งมัน cast เกมเป็นคนแรกๆที่ผมรู้จัก ในในสายชั้นผมนะ มันน่าจะ cast เกมเป็นคนแรกๆเลย อ๋อ cast มาหลายคลิปแล้ว บางคลิปมีเสียง บางคลิปไม่มีเสียง อ่า อย่าลืมฝากกดติดตามมันด้วยนะ คนต่อไปเลยดีกว่า คนต่อไปเนี่ย มันยังไม่มีคลิปครับ มันมีแค่คลิป intro มันเฉย ผมงงอย่างหนึ่ง จริงอยู่ที่กูติดตามไม่ได้ แต่มึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่ต้อง ติดตามตัวเองนะจ๊ะในนะจ๊ะ ขึ้นมาเพื่อใคร ก็ครับ คนต่อไปครับ เอ่อ ชื่อ ชื่อช anel เฮียไม่รู้ ตัวจริงมันชื่อไอซ์ ครับ จัด channel อะไรก็ยังไม่ได้จัด มีแค่รูป กับ intro intro หนึ่ง ก็ยังเหลือเวลาอีกนิดสักหน่อย ไปฟัง intro มันเลยดีกว่า ชมกันเลยครับ แต่แป๊บนึงกูขอเปิด ก็ครับผมฝากติดติดตามไอ้พวกนี้ด้วยนะ เป็นเพื่อนผมเองพวกเนี้ย ก็ไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้ทดสอบไมค์เฉยๆแล้วก็แนะนำจะได้เพื่อนๆที่ผมหาเจอปัจจุบันนะบางคนผมหาไม่เจอเลยไม่ไม่ ไม่อัดแม่งเลยก็ ฝากติดตามพวกมันด้วยฝากติดตามผมด้วยนะครับคนที่มาดูใหม่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับขอบคุณครับ